บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์2บาร์ช่องจริงมวย24และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับศึกเพชรยินดีพฤหัสที่20 พฤศจิกายน 2568 ชก 9 คู่แต่บ้าเขาให้ 3 หมัด 3 คู่กันไปเลยนะฮะไปกันหมัดที่ 1 นะฮะพิกัด 123 ปอนด์สิงห์ก้องธรณีมวยไทยหรือยอดแสนเก่งฝั่งแดงมวยขวาฟอร์มล่าสุดชนะน็อกนะฮะสิงห์ดำช5พยัคฆ์หรือสิงห์ดำเพชรหนองบัวมวยเข่าตื้อบูดุดันฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้น็อกซึ่งทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะฮะส่วนตัวเซียนชอบสิงห์มวยเน้นหนักขวาเข่าได้ในดีเหนียวแน่นมีโอกาสกว่านะฮะหมัดที่ 4 พิกัด 115 ปอนด์เพชรเตชินบางแสนไฟขับหรือเพชรเตชินหนุ่มราศีฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนเจอเพชรปีชาสอการไฟฟ้าหรือเพชรปีชาสอจอไทยนาตาลฝั่งน้ำเงินมวยสไตล์เสกสรรบวกยอดเหล็กเพชรเตะขาเจาะยางฟอร์มล่าสุดชนะน็อกส่วนตัวเซียนชอบเพชรเตชินมวยขวาฝีมือจัดจ้านผิวไหวรวดเร็วกว่านะฮะหมัดที่ 9 คู่เอกพิกัด 113 ปอนด์จิ๊กซอแอสสันปะตองหรือจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์หนุ่มเมืองร้อยเกาะฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนเจอเดชพิชัยนาวีอันดามันหรือเดชวิชัยกอกาลุนฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะน็อกมวยบูด้วยกันทั้งคู่มุมส่วนตัวเซียนชอบจิ๊กซอมวยขวาบ้าบูฝีมือครบเครื่องสาดแข้งปั้มตีขวางหน้าฟันศอกแรงรวดเร็วกว่านะฮะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่ใต้โปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ